สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือกองกำลังของยูเครนกำลังประสบกับความยากลำบากสำหรับการป้องกันแนวรบทางด้านทิศตะวันออก เนื่องจากว่าฤดูหนาวได้เดินทางมาถึงแล้ว นอกจากนี้เรายังจะไปติดตามสถานการณ์การรบในพื้นที่ต่างๆของยูเครนว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกๆท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับปัจจุบันนี้นักวิเคราะห์ทางการทหารก็ได้กล่าวว่ากองทหารยูเครนกำลังเผชิญกับการป้องกันอย่างยากลำบากในพื้นที่บางส่วนของแนวรบทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งฤดูหนาวอันโหดร้ายได้เดินทางมาถึงแล้ว โดยสภาพอากาศที่มีความหนาวเย็นถึงติดลบ ห้า องศาในเวลากลางวัน และจะเย็นลงเรื่อยๆในเวลากลางคืน ทำให้การป้องกันพื้นที่การรบต่างๆของทหารยูเครนมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะแนวรบในพื้นที่ของไลมาน บักมุต โดเนต และอัฟดีอิฟกา ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ล้วนตกอยู่ภายใต้การบุกอย่างหนักของกองทัพรัสเซีย แต่อย่างไรก็ตามในทุกๆแนวรบนั้น กองทัพยูเครนก็ยังคงสามารถตั้งรับเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นครับ ส่วนแนวรบทางด้านใต้ โฆษกกระทรวงกลาโหมยูเครนได้กล่าวว่าพวกเขามีความคืบหน้าที่สำคัญในแนวรบทางด้านเคอร์ซอนตะวันออก ซึ่งยูเครนสามารถยึดหัวหาดได้หลายจุด และพยายามที่จะเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่ทั้งนี้การรบที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงของการเริ่มต้นสงคราม กองทัพรัสเซียสามารถควบคุมพื้นที่ได้เกือบหนึ่งในห้าของประเทศยูเครน ส่วนการรุกโต้ตอบกลับของยูเครน ซึ่งได้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมายังไม่มีความก้าวหน้าครั้งสำคัญแต่อย่างใดส่วนแนวหน้าในอัฟดีอิฟกามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย นับตั้งแต่การสู้รบปะทุขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ระหว่างกองทหารยูเครนกับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย อย่างไรก็ตามเมืองอัฟดีอิฟกาก็ต้องมาเผชิญกับการโจมตีอย่างหนักของกองทัพรัสเซียอีกครั้ง ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สถานการณ์การสู้รบในเมืองนี้กองทัพรัสเซียมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อย แต่ว่าได้สูญเสียอาวุธหนักและทหารราบไปมากครับซึ่งนี่มันก็คือมุมมองคือการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ชาวตะวันตกนะครับคุณผู้ชม พวกเขาก็ได้วิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้าไปตามสิ่งที่พวกเขาได้เห็น และจากสื่อต่างๆที่ได้รายงานออกมานะครับ อย่างไรก็ตามบางส่วนนั้นแอดมินก็เห็นด้วย แต่ว่าบางส่วนนั้นแอดมินก็มีความคิดเห็นที่ต่างออกไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังเป็นข้อๆไปเลยครับ เรามาพูดถึงประเด็นแรกกันก่อนนะครับคุณผู้ชม ยูเครนนั้นไม่มีความคืบหน้าครั้งสำคัญใดๆที่สามารถจับต้องได้ ถ้าหากว่าเรามองโดยผิวเผินมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงครับแต่อย่างไรก็ตามแอดมินนั้นก็อยากจะชี้ให้กับคุณผู้ชมได้เห็นว่าการรบกันที่เมืองบักมุตกว่าที่กองทัพรัสเซียนั้นจะทำการยึดเมืองบักมุตได้จำเป็นต้องเสียทหารไปกว่า สองหมื่น นายนะครับตอนนั้นกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปได้ทุ่มเทกำลังรบเข้าสู่เมืองบักมุตอย่างหนักมีการใช้แผนการรบที่โหดร้ายกับฝ่ายตนเองโดยให้ทหารที่มาจากนักโทษเป็นแนวหน้าในการบุกเป็นเหยื่อของกระสุนปืนใหญ่เพื่อเปิดเผยตำแหน่งที่ซ่อนของอาวุธหนักยูเครนรัสเซียนั้นพยายามอย่างหนักมากกว่าจะได้เมืองบักมุตนะครับแต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้ยูเครนนั้นก็สามารถตีโต้กองทัพรัสเซียในเมืองบักมุตไปได้เกือบครึ่งทางนี้กองทัพรัสเซียนั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสำหรับความสูญเสียที่เมืองบักมุตครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับคุณผู้ชมกองทัพของยูเครนนั้นสามารถทำลายอาวุธหนักและกำลังพลของรัสเซียได้มากไม่ว่าจะเป็นการรบกันที่เมืองวูเลดาหรือว่าเมืองอาฟดีอีฟกาถึงแม้ว่ากองทัพยูเครนนั้นจะไม่สามารถรุกคืบหน้าได้ในบริเวณนี้แต่ว่าพวกเขาก็สามารถตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นและหลอกล่อให้กองทัพรัสเซียเข้ามาติดกับไปพร้อมๆกับการโจมตีทำลายกองทหารของทางรัสเซียให้ย่อยยับลงได้การที่กองทัพยูเครนนั้นสามารถทำลายอาวุธหนักของทางรัสเซียลงได้มากๆนี่ก็เท่ากับว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถสกัดกั้นขีดความสามารถในการรุกของรัสเซียลงดังนั้นเมื่อกองทัพรัสเซียอยากที่จะบุกยูเครนพวกเขาจำเป็นต้องสะสมกำลังอีกนานกว่าจะมีขีดความสามารถเช่นเดิมครับประการที่สามนะครับคุณผู้ชมใช่ว่ายูเครนนั้นจะไม่สามารถทวงพื้นที่กลับคืนมาได้เลยพวกเขานั้นมีความคืบหน้าสำหรับการรบกันที่บริเวณโอลิคริฟยูเครนนั้นบุกเข้าไปใกล้ๆกับเมืองเวอร์เบิร์บและเมืองโลโบติเน่ในขณะนี้ก็อยู่ห่างจากเมืองทุกมักไปไม่มากส่วนการรบกันที่เคอร์ซอนนั้นณเวลานี้ก็สามารถสถาปนาหัวหาดได้หลายจุดและที่ไครเมียนั้นยูเครนป่วนกองทัพรัสเซียอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นการใช้ขีปนาวุธร่อนยิงทำลายฐานบัญชาการกองทัพเรือทะเลดำของทางรัสเซียในแหลมไครเมียการยิงโจมตีท่าเรือเซวัสโทโปทำให้เรือรบของทางรัสเซียนั้นเสียหายหลายลำรวมไปถึงเรือดำน้ำของทางรัสเซียด้วยการที่พวกเขานั้นสามารถขับไล่กองเรือทะเลดำของทางรัสเซียให้ถอยห่างออกจากยูเครนได้นี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของกองทัพยูเครนซึ่งมีขนาดเล็กกว่ากองทัพรัสเซียมากหากว่ากองทัพยูเครนนั้นไม่มีความสำเร็จแบบมีนัยยะสำคัญอะไรเลยแอดมินมองว่าไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดครับ และด้วยความสามารถในการรุกของยูเครนที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมว่ากองทัพอากาศของทางยูเครนนั้นมีขีดความสามารถที่ด้อยกว่ากองทัพรัสเซียมากดังนั้นหากพวกเขาบูมบามในการบุกกองทัพภาคพื้นดินของทางยูเครนจะเสียหายหนักมากแค่ไหนครับการที่กองทัพยูเครนสามารถทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีเกินกว่าความคาดหมายแล้วล่ะครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูยอดความสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนกันต่อนะครับทหารราบของพวกเขานั้นก็เสียชีวิตไป แปดร้อยห้าสิบ นาย ยานเกราะ สิบสี่ คัน รถขนส่งทางการทหาร ยี่สิบห้า คัน ปืนใหญ่สนาม สิบเจ็ด กระบอก โดรน สิบสาม ลำ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยทางการของยูเครนนั้นได้โจมตีฐานบัญชาการของกองทัพรัสเซียในโนโวไมอัสกานะครับซึ่งจากภาพวิดีโอดังกล่าวนั้นคาดว่ากองทัพรัสเซียน่าจะเข้าไปยึดโรงงานบางอย่างแล้วก็ใช้สถานที่อย่างนั้นเป็นสถานที่ปฏิบัติการทางการทหารแต่ก็ถูกทางการของยูเครนตรวจพบแล้วก็ได้ใช้อาวุธระยะไกลในการโจมตีซึ่งทางนี้มันก็อาจจะเป็นระเบิดล่อนแบบ เจ แดม ก็ได้ครับเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยภาพยานเกราะแบบแบดลี่ของทางยูเครนเข้าทำการยิงใส่ทหารรัสเซียที่เข้ามาเกาะติดรางรถไฟของทางยูเครนในบริเวณพื้นที่ของอัฟดีอิฟกานะครับจะเห็นได้ว่ายานเกราะชนิดนี้มันมีอานุภาพการยิงหยุดยั้งที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ระบบป้องกันตัวของพวกมันนั้นเวลายิงออกมาก็สวยงามมากๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ